สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe และแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเริ่มต้นที่พลังงานไพ่เทพสังหรณ์นะคะ พลังงานไพ่จะบอกเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนลัคนามีนบ้างนะคะ อ่าพลังงานของท่านนะคะ เอ่อได้ไพ่พอดีมีสุขมีอยู่มีกินอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบมีความสุขค่ะไพ่ใบนี้ชีวิตท่านโอเคเลยค่ะ คนเราไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้าแต่ขอให้มีกินมีใช้นั่นแหละค่ะคือตัวท่านเลยนะคะ ในตำแหน่งการเงินแต่แต่ก็รวยได้นะคะตำแหน่งการเงินโอ้โหพรหมลิขิต นะคะพระพรหมขึ้นมาเลยค่ะเพราะฉะนั้นท่านโชคลาภมีได้ไปขอได้นะคะ มีโอกาสมีลาภลอยโชคลาภใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆเข้ามาการทำมาหากินโอ้โหเงินไหลมาเทมาค่ะแต่ท่านอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบอวดไม่อะไรอะนะคะ เขาเรียกว่าผ้าคีริ้วห่อทองก็ได้เนี่ยดูไพ่ขยายท่านสินะเนี่ยค่ะในตำแหน่งการติดต่อประสานงานดีมากๆท่านมีมนุษยสัมพันธ์ดีการวางตัวดีการเข้ากับคนอื่นได้ดีมากๆเลยค่ะในตำแหน่งที่อยู่อาศัยที่บ้านท่านอาจบูชาเทพกวนอูก็ได้นะคะ อ่าโดยเฉพาะใครที่เป็นบ้านข้าราชการจะดีมาก ข้าราชการทหารตำรวจนี่ก็ถูกดวงกับเทพกวนอูนะคะ บ้านท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลทำอะไรก็ราบรื่นหรือบางท่านอาจบูชาพญานาคก็ได้ ท่านเป็นคนมีเซนส์มีญาณอย่างรู้ในตัวเองท่านรู้อะไรแปลกๆอยู่แล้วนะคะไพ่ใบนี้ และอยู่ในตำแหน่งลูกน้องบริวารลูกน้องดีค่ะลูกน้องช่วยเหลือท่านได้หรือท่านมีบุตรบุตรดีเป็นอภิชาตบุตรนะคะ ในตำแหน่งศัตรูโอ้โหไม่มีศัตรูละค่ะไพ่ใบนี้ไพ่มีความสุขค่ะศัตรูเปลี่ยนมาเป็นมิตรแน่นอนค่ะ ในตำแหน่งคู่ครองคนรักอยู่กันจนแก่เฒ่าเช่าเฒ่าชราแก่ชราอ่าอยู่กันแก่เฒ่าไปด้วยกันนั่นแหละนะคะ ในตำแหน่งสุขภาพให้ระวังสุขภาพเหมือนกันนะโดยเฉพาะท่านที่สูงวัยอาจจะมีอาการ เอ่อหนึ่งนะคะกระเพาะลำไส้นะเช็คนิดหนึ่งค่ะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนค่ะอวยชัยให้พร ผลักดันสนับสนุน support นะ ผู้ใหญ่ดีค่ะในตำแหน่งการงานมีคนเห็นอกเห็นใจมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลจริงๆค่ะงานท่านไม่ได้โดดเดี่ยวค่ะท่านทำอะไรก็ยังมีคนให้ความร่วมมือตำแหน่งโชคลาภค่ะบุญสัมพันธ์ค่ะนะเอ่อ เอ่อถ้าแบบนี้ถ้าเป็นงานนะคะลาภะมันแปลว่างานงานเสริมโดยเฉพาะงานเสริมมีรายได้เข้ามาตลอดโชคลาภก็อาจจะมีได้นะคะ ซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกับคนที่อยู่ในวัยกลางๆคน ไม่เด็กหรือไม่สูงวัยจนเกินไปอยู่กลางๆคนนะคะตำแหน่งสรุปค่ะ คาถาคมอาจจะแปลว่าท่านเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของ เอ่อ ไสยศาสตร์แต่เป็นไสย ไสยศาสตร์ด้านขาวก็ได้อย่างอาจารย์ก็ชอบนะทุกวันนี้ก็ เข้าไปเกี่ยวพอสมควรเลยนะคะซึ่งมันไม่ได้ผิดละค่ะมันการ มันเป็นการช่วยในการเสริมดวงตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะคะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอย่างเงี้ยก็ได้นะคะไพ่วันนี้ก็คือในแนว เอ่อ ไสยศาสตร์แต่เป็นสายขาวก็ได้หรือในแนวสายบุญทั่วๆไปก็ได้ค่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของคาถาอาคมเสมอไปนะคะปฏิบัติธรรมดาขอให้อยู่ในศีลธรรมนะแบบนั้นเราก็มีโชคได้นะคะโอเคต่อด้วยไพ่ทาโร่ค่ะ พลังงานไพ่ทาโร่นะคะ เอ่อสองไม้เท้าค่ะมีโอกาสดีๆกำลังเข้ามาแล้วค่ะโดยเฉพาะเรื่องงานใครว่างงานได้งานทำใครมีงานอยู่แล้วมีงานแบบมีลูกค้ามียอดมีออเดอร์เข้ามา งานท่านรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตค่ะเฉลิมฉลองความสำเร็จสามถ้วยเลยค่ะได้ลูกค้าเยอะค่ะโอ้โหเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งใหญ่ๆเลยค่ะราชินีไม้ นะโอ้ย Empress อีกต่างหากโอ้โหสุดยอดผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะผู้ใหญ่หญิงโอ้ยิ่งดีกับท่านมากๆเลยช่วงนี้นะผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนก็โอเคเลยนะคะลูกน้องบริวารดีต่างหากนะลูกดีด้วยท่านจะมีเกณฑ์โอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะ หรือมีใครคิดเรื่องย้ายงานก็ได้ย้ายด้วยนะชาลีออตแต่ไม่ได้แปลว่าถูกไล่ออกนะ ถ้าจะย้ายงานเพราะท่านเห็นที่ใหม่ดีกว่าก็ได้ เห็นความเจริญเติบโตที่มันมากกว่าท่านก็อาจจะไป move on ก็ได้แปดถ้วยเนาะ แต่ไพ่อนาคตท่านดีอะนะคะไพ่ Tower แปดถ้วยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะอยู่ที่ท่านตัดสินใจ นะคะไม่ได้แปลว่าถูกไล่ออกอาจารย์บอกเลยบางท่านจะอยู่ในช่วงของมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่ามีช่องทางเนี่ยเห็นไหมฮะเข้ามาให้ท่านเลือกท่านเลือก ท่านก็ตัดสินใจถูกหรือบางท่านก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแค่ เปลี่ยนตำแหน่งแต่มันไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นอืม Empress ในเรื่องงานนี่ปังแน่นอนค่ะ เอ่อเรื่องเงินก็เหมือนกันค่ะการเงินเราดูที่ไพ่ Empress ได้นะคะ Empress เป็นไพ่ดาวศุกร์ดาววีนัส ดาววีนัสดาวศุกร์เป็นดาวทั้งการเงินความรักการเงินต้องปังมากๆก็ดูท่านมีผลงานน่ะการงานรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตการเงินก็ต้อง ไหลมาเทมามีช่องทางทำกินเยอะ ราชาไม้ราชินีไม้ ธุรกิจหน้าที่การงานเติบโต นะคะใครมีธุรกิจก็รวยค่ะนะคะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆมีการ Tower กับราชินีดาบอาจจะแปลว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็ได้ทุกวันนี้เขาใช้ เอ ไอ อ่ะท่านก็อาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังเรียนรู้กำลัง ไพ่เด็กอ่ะเป็นการเริ่มต้นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆแต่ท่านก็ success ในการเรียนรู้ในการต่อยอด ทำให้การงานการธุรกิจของท่านเนี่ย ก้าวหน้าเติบโตอืมนะคะแบบนั้นเลยส่วนความรัก ใครที่ทะเลาะกันเหมือนจะเลิกกันตัดสัมพันธ์กันไปแล้ว return ค่ะอยู่ๆก็กลับมาท่านอยู่เฉยๆเลยเขากลับเข้ามาเองแหละ เพราะเมื่อเขาไปเจอสิ่งใหม่สิ่งนั้นก็ไม่ได้ทำให้เขาเอ่อเห็น อะไรว่ามันดีกว่าท่านอ่ะเขาก็ต้องเซซังกลับมาอาจารย์มองเลยกลับมาแบบรวดเร็วเลยค่ะ Chariot รอได้เลยค่ะใครมีปัญหาอยู่ เขาไปไม่รอดแน่นอนค่ะนี่คือดวงของชาวราศีมีนนะคะขอให้โชคดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ